สวัสดีค่ะทุกคน เอาดอกไม้ป่าสวยๆมาฝากนะคะ นี่คือดอกกล้วยไม้ป่านะคะทุกคน ไปค่ะ ไปหาเห็ดกันเผื่อได้เห็ด สวยๆเลยดอกนี้ โอ้โห บักเอฟเลยค่ะ เดี๋ยวนะ เอามีดก่อน ดอกยังสวยเลย โอ้โห ดูค่ะ มีคน เตะเห็ด ว่าเธอเตะเห็ดฉัน นี่ก็หนึ่งดอก อีกดอกหนึ่ง เกือบหาไม่เจอนะทุกคนดูดิ เจออีกดอกอยู่ในดง หมุนหมุนหมุนเอ้ย โหเจออีกดอก <laughs> น่าอ้วนเลยค่ะ ดอกเล็กนิดเดียว ขอบคุณนะคะ สวยๆอยู่ข้างทางเลยค่ะ โอ้ เน่าเสร็จแล้ว เอาไว้นี่แหละ เจออีกดอกนึง โอ้ย สองดอกไม่เห็น นี่ ดอกอยู่นี่ หาอีกหาอีก นั่นไง เจอแล้ว อยู่กลางทางเลยค่ะ สนามหญ้าเลย ดูสิ เอาไปใส่ตะกร้าก่อนนะคะ อืมตรงนี้เจอดอกใหญ่ๆหลายดอกเลย ดูดิ ดอกนึง เอาไว้ตรงนี้ก่อน หืม เป็นดอกใหญ่ ดอกนี้ใหญ่มากเลย ไว้ตรงนี้ก่อน เอาไปเอาดอกนั้น โห สุดยอด อุ้ย โอ้โห ได้อยู่กองไว้ก่อน โหดอกใหญ่งั้นเลยอะ เอ้ย โอ้โห ดูดอกนี้ดิ เอ้ย มีสองดอก ไอ้ อีกดอก เอากองไว้ตรงนี้ก่อน ได้มากลุ่มหนึ่งเลยค่ะ ดูอีกสิ มีอีกหรือเปล่า สีมันกลมกลืนกันเหลือเกิน เจอกลุ่มเบลเลอร์เลยทุกคน ดูดิกลุ่มนี้จะได้กี่ดอก เดี๋ยวเรามานับกัน ดูดิ เต็มเลยตะวันนึกว่ามันจะไม่ออกซะแล้วปีนี้ ขาดน้ำขาดฝนนะคะ หิมะก็ไม่ตก แล้งก็แล้งนะคะ ดูดิ อุ้ยดีใจ อึบ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ก่อนนะ อึ๊บ นี่ได้ หลายดอกอยู่ นี่ กลิ่นหอมมากเลย หอม อุ๊บ อุ๊บ ฮี โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่อีก อีกดอก ตะกร้าอยู่นู่นนะคะ โอ้โห ไปเลยค่ะ เต็มคาราเบลไปเลยค่ะ ดูสิ อุ๊ย สีมันกลมกลืนกับใบไม้นะคะดอกเล็กๆก็แทบจะไม่เห็นเลย นี่ อุ๊ย ก่อนนะคะ เก็บกองไว้ก่อน อึ๊บ หมุนป่าหมุนป่า เอ้ย ดอกนี้ค่อยไปเอา เอาดอกนี้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห ติดดินเลยค่ะ นี่ ฝาแฝด เอาไว้นี่ก่อน ดอก โอ้ยน้ำน้ำน้ำ เจ็บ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  โอ้โห ติดดินแน่นมากค่ะ โอ้ มันอยู่ในพงหนามเลย นู่นอีกสองดอก อ๋อโอ้ยโอ้ยน้ำน้ำค่ะน้ำ น้ำน้ำกุหลาบป่านะคะทุกคน โอ้ย โอ้ย เจ็บนะคะน้ำกุหลาบป่า โอ้โห เจอกลุ่มนี้ ดูดิ ได้มากลุ่มหนึ่งเลยค่ะ <laughs> ตัดขาเลยนะคะ นี่ เห็ดฟอเห็ดมอเรียลนะคะกินเฉพาะหัวมันนะคะอีกพันหนึ่งกินขาก็ได้นะหัวก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ นะคะ เป็นคล้ายๆเห็ดฟองน้ำนะคะ เขาจะอมน้ำมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปทำกินแล้วเหลือนิดเดียว ปีนี้นะอิตาลีแรงมากเลยนะคะตะวันคิดว่ามันจะไม่ออกซะแล้วมาดูแล้วรอบนึงได้ไปสามดอก พอดีฝนมันมาฝนตกมาวันหนึ่งตกแรงมากเลยนะคะเนี่ย เนี่ยสงสัยได้น้ำฝน เมื่อรอบที่แล้วนะคะเนี่ยค่ะดอกเลยได้ใหญ่ขึ้นเลยค่ะ สวยเชียว กลิ่นหอมหอม อืม ทำอะไรดี เมนูทำอะไรดี ยำนะคะ ยำก็อร่อยนะคะ เนี่ย เอาไปยำ ยำแบบลาบบ้านเรานะคะ หรือยำแบบอิตาลีนะคะ ก็อร่อยนะคะ เหลือไปผัดใส่ไข่นะคะ ผัดใส่ไข่ก็อร่อย ทำครีม ครีมซอสเห็ดนะคะ แล้วก็กับสปาเกตตี้ก็อร่อยนะคะ แล้วแต่เราอยากจะทำอะไรนะ ทำได้หมดนะคะ เมนูนี้ มีครั้งเดียวนะคะ ปีหนึ่งออกครั้งเดียวนะคะ เห็ดชนิดนี้ เดี๋ยวตะวันจะผ่าให้ทุกคนดูนะคะ ข้างในมันกลวงนะคะ มันไม่มีอะไรเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ข้างในนะมันกลวงนะคะ ก่อนนะ ฮึบ เนี่ย ค่ะ ข้างในไม่มีอะไรเลยนะคะ เนี่ย มันกลวงๆแบบนี้ค่ะ โล่งๆเลยค่ะ แต่อร่อยนะคะ <laughs> ไปค่ะทุกคน หาต่อ เจออีกสองดอกน้อยๆนะคะ โอ้ยหนามเจ็บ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  โอ้ยโอ้ย เอ้ย สุดยอด อุ้ย โห คน ดี โอ้นะมันอยู่ข้างล่างหมด มุนค่ะมุน เดี๋ยวก่อนนะ หาที่ไปเอาก่อนอึ๊บ โอ้นี่ไม่เห็น มีสองดอก โอ้นี่อีกสองดอก เดี๋ยวนะทุกคน เอา โอ้ โอ้อี โอ้ ได้แล้ว ทุลักทุเลเหลือเกินนะคะ <laughs> มันอยู่ในดงค่ะ อุ๊ย มายังไงคะเนี่ยสองดอก <laughs> ดูดิ ตรงนี้ตะวันไม่เคยมาเก็บเลยนะคะ ทางกลับบ้านเลย เห็นเดินกำลังจะกลับบ้านนะคะ เห็นหัวสองเงสองหัว ก็เลยลงมาดูไม่แน่ใจค่ะ งั้นเดี๋ยวลงไปเดินดูหน่อยสักหน่อย กลับถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน วันนี้ได้มากลุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ มาดองนะคะ ตะวันขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน